เมื่อกล่าวคำว่าขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว คุณจะได้นะคะสิ่งใหม่ๆเพิ่มพูนอย่างมหัศจรรย์ แต่เมื่อไหร่นะคะสิ่งที่มีอยู่คุณไม่รู้คุณค่า และไม่เคยกล่าวคำว่าขอบคุณ แม้จะมีน้อยนิดนะคะก็จะถูกริบคืน นี่เป็นเรื่องราวที่นะคะพูดถึงในเรื่องราวพลังงานของการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูกับการดำเนินชีวิตที่จะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองและมีสิ่งมหัศจรรย์คอยเกื้อกูลนะคะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะคะเกี่ยวกับคลื่นของการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเหนื่อยล้าอ่อนแรง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเอ่ยคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ในเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันเสมือนว่านะคะคุณได้รับพลังส่งเสริมอย่าง